หรือจะสิ้นสุดทางเพื่อน หนุ่มกรรชัยหลุดสถานะนายใบเฟิร์นล่าสุดคู่จิ้นหรือคู่จริง สำหรับคู่จิ้นของวงการบันเทิงที่เรียกได้ว่าแฟนคลับนั้นต่างเชียร์ให้เป็นคู่จริง ระหว่างนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่ไม่ว่าจะแสดงละครหรือในวันสำคัญต่างๆก็มักจะมีโมเมนต์พิเศษให้กันเสมอจนล่าสุดเหมือนจะมีข่าวดีหรือเปล่าอย่างล่าสุดพี่ชายคนสนิทหนุ่มกรรชัยที่เพิ่งจะไปร่วมทริปเขาใหญ่แก๊งนายณภัทรก็ได้ออกมาจุดประเด็นให้กับกองเชียร์คู่จิ้นนายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกลางรายการถึงกรณีใบเฟิร์นที่กำลังจะมีคู่จิ้นคนใหม่นั่นก็คือวินเมธวินแค่เปิดตัวซีรีส์รีเมคเกาหลีฟินจนนายณภัทรต้องหลีกทางให้งานนี้แองจี้โปรดิวเซอร์รายการเลยต้องหันไปหาพิธีกรตัวพ่ออย่างพี่หนุ่มกรรชัยว่าสรุปแล้วเป็นยังไงกันแน่เพราะว่าเขาเองก็สนิทกับทั้งคู่ทั้งวินเมธวินและนายณภัทรเลยอยากจะรู้ว่าพอสนิทสนมกันแล้วจะพอรู้อะไรมาบ้างหรือเปล่าโดยพี่หนุ่มกรรชัยถึงกับต้องแย้งขึ้นมาที่บอกว่านายณภัทรต้องหลบไปใช่หรอพร้อมกับทำสีหน้ายิ้มมีเลสไนเหมือนรู้วงในอะไรมาพร้อมก็หลุดปากออกมาว่าวินจะมาจิ้นกับใบเฟิร์นไม่ได้เราก็ลำบากใจที่จะพูดกลัวเดี๋ยวคนเขวี้ยงกระดูกมาให้เกรงว่าจะหอนกระแสอีกทั้งก็ยังบอกอีกว่าลำบากใจที่จะพูดจะมาเป็นคู่จิ้นเป็นไปไม่ได้วินเป็นลูกชายนายเป็นลูกชายคนโตวินจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้ยังไงจะไปจิ้นคู่กับใบเฟิร์นได้ยังไงนอกจากนี้ก็ยังหลุดปากเลยว่าเดี๋ยวให้เขาพูดกันเองแล้วกันพร้อมกับทั้งย้ำอีกจะรออะไรเฮเลยผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นไปถามฝ่ายชายก่อนถ้าเป็นผมจะถามนายว่ามีข่าวสถานภาพเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่าไปถามเขาเลยทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นกับเวลาของมันมันถึงเวลาเดี๋ยวมันก็จะเป็นไปในสิ่งที่ดีๆเองมันจะมีช่วงเวลาของชีวิตเองบางคนก็อาจจะรู้สึกอยากคบกันเลยเป็นแฟนกันเลยบางคนก็อยากจะใช้สถานภาพของความเป็นเพื่อนหรือแค่บางคนก็อยากจะเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้ววันหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนสถานภาพก็มีเยอะแยะเขาอาจจะเก็บอะไรไว้ในใจตั้งแต่แรกแต่มีบางสิ่งที่เขาอาจจะยังไม่ได้ก็ต้องไปถามเขาเองแต่ถ้าบอกว่าหลายคนรอกรี๊ดอยู่นะก็ต้องบอกว่ากรี๊ดสิครับรออะไรอย่ามาดราม่ากับผมว่าทำไมถึงพูดเรื่องนายกับใบเฟิร์นไม่ขออนุญาตเขาผมคิดว่าผมสนิทพอที่จะพูดได้อย่ามาบอกว่ามาเปิดเรื่องของเขาก่อนทำไมมีมารยาทหรือเปล่าไม่เป็นไรนายกับใบเฟิร์นเขาไม่ว่าผมหรอกผมพูดได้ผมมั่นใจอย่าพูดคำนี้เดี๋ยวจะหน้าแตกพร้อมทั้งบอกไปถึงนายกับใบเฟิร์นด้วยว่านายใบพี่เปิดให้แล้วนะงานนี้ก็เลยทำให้แฟนๆลุ้นว่าคู่จิ้นคู่นี้จะสิ้นสุดทางเพื่อนหรือไม่ซึ่งก็ต้องรอทั้งคู่ออกมายืนยันหรือว่าจะสิ้นสุดทางเพื่อนบอกเลยว่างานนี้มีลุ้นถ้าพี่หนุ่มกรรชัยจะหลุดปากมาขนาดนี้แล้ว